อ่ะแม่มาหยังแน่มื้อนี้เอาบอก
โอ้แม่มา
ทักทายแน่
สวัสดีค่ะ พี่น้อง ฝนตกลิ้นบ่ได้ปลาถือไส้หลายแต่บ่ คันได้ปลาเล็กปลาน้อยคือทอดหน้าหมอลำในเด้อ เขาก็คือสิเป็นทอกแล้วเนาะมื้อนี้สิมา สิ่งพี่น้องต้องการเพิ่นอยากฟังหมอลำวัฒนธรรมของเฮาแม่ก็เลย ถือโอกาสมา ให้ของขวัญ แต่ว่าบ่เป็นเงินเป็นทองดอกเป็น มรดกของวัฒนธรรมของเฮา จากสมาคม หมอลำผู้ประกอบอาชีพจังหวัดอุดรธานีเฮา
อยู่ไสนี่มาไสนี่
นี่มาอสมท มา
อสมทอุดร
อสมทอุดรเฮานี่ล่ะ
91.5 บอกได้ไหม
ฮะ
9 91.5
91.5เด้อค่ะ
บ่าย 3บ่าย 3
บ่าย 3ตรงเป๊ะ
ทั้งพาดสดล่ำสด
สิได้ยินแม่ก็เลยสิขอฝากเป็นก่อนลำเดือน11เพ็ญ15ค่ำอยู่บั้งไฟพญานาคก่อนออกพรรษามื้อหนึ่งได้รับเชิญไป สดไป พ้นพิสัย ชั่วโมงกว่าๆหนึ่งดอกบ่แม่นเป็นลำแบบเป็นกิจลักษณะดอกเพิ่นเฮ็ดตามแม่น้ำโขงซื่อๆ ค่ะ เจอกันเด้อค่ะ เจอกัน
บ่าย 3
บ่าย 3
อ่ะคุณพ่อที่ไหนผู้อาวุโสเป็นรายบุคคล
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวนี้กำลังไล่หาผู้สาวอยู่ เพราะว่าผู้สาวติดต่อเข้ามา
บ่ได้สอนเรื่องนั้น อยากสอนว่ามาอีหยัง
ก็มาคุยกับผู้สาวนี่แหละแล้วก็จะมาลำ
ผู้สาวแม่ใหม่
อ อกสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอสมทของอุดรธานี
อันนี้กับผู้บ่าวพ่อใหม่
91 ครับ
ใน คลื่นความถี่ 91.5 FM นะจ๊ะ
91.5 ครับ ครับ หมอลำหยังนี่พ่อบอกเพิ่นแหน่ พ่อน่ะ
เฮ้ยนี่หมอลำประยูนเกิดอยู่เมืองหลวงบางกอกไม่ใช่คนบ้านนอกคนเกิดในกรุงดูล่างนี่ก็สูงบรรดาประกอบ ไม่ใช่หมอลำบ้านนอกนะครับขอบคุณ
วันนี้อ่ะท่านนายกนะครับท่านนายกก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องเมื่อนี้กะ มาคือเก่าละวันอาทิตย์บ่าย 3 โมงถึงบ่าย 4 โมง กะ สิมาพาหมอลำในสมาคมผู้ประกอบอาชีพหมอลำจังหวัดอุดรธานีซึ่งแม่สายยำเป็นนายกสมาคมแล้วก็นำทีมก็เอาผู้อาวุโสมาเมื่อนี้เพราะว่าคนทั้งบ้านต้องการหลาย
เกือบ200 สองคนนี่
กันสองคนนี่ก็อายุร่วมกันก็เกือบ200พุ่นละค่ะ
จะไปบอกสู้เขาจะฟังเขาจะเป็นบิดาฆ่าก่อน
โอ้ยข้าเจ้าใครตัวข้าเจ้าสิบ่ซื้อทองมาปิดบัง
กันน่ะเอาของเก่ามาฝากพี่ฝากน้อง วัตถุโบราณเก่าๆม่วนๆค่ะ พี่น้องอยากฟังกะสิได้ฟังเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี้ผู้ใดต้องการได้ยินข่าวว่าอยากฟังแม่บุญช่วงอยากฟังพ่อประยุนค่ะ มาเมื่อนี้ อันสองคนนี่กะพี่น้องกะบ่ต้องเบิ่งหน้าดอกกันสิเบิ่งกะเบิ่งแต่หน้าหมอแคนเด้อค่ะรูปหล่ออยู่ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะไปที่หมอแคน
ไปที่หมอแคนไปที่
ท่านพิธีกรก่อนเดี๋ยวจะเฝ้าเนี่ย
ท่านดีเจ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ท่านพิธีกร
ดีเจวาสนาค่ะ
เออ
<laughs> มื้อนี้มาสถานีวิทยุFM 91.50 ค่ะ ช่อง 9 อสมท MCOT Radio ค่ะมาจัดรายการกะแม่นเป็นพิธีกรกะแม่นค่ะ
อืม
มานำหมอร้องหมอลำมา
วัฒนธรรม
จาก วาสนาเองสังกัดอยู่สภาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีค่ะ
อืม
กะมาติดตามกันเนาะ3โมงถึง4โมงเย็นทุกวันอาทิตย์ค่ะ
อ้าวหมอแคนเบียร์ด้วยหมอนี่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายมื้อนี้ได้รับโอกาสครับ
ได้รับโอกาสว่าได้รับ
ได้รับโอกาสในการมาประสานเสียงแคนให้กับพ่อแม่คุณแม่บุญช่วงเด่นดวงคุณพ่อประยูรและก็คุณแม่เสงี่ยมซึ่งเป็นบรมครูหมอลำของจังหวัดอุดรครับมื้อนี้ผมหมอแคนเบียร์เมืองหนองคายจากสมาคมศิลปินหมอลำจังหวัดหนองคายมื้อนี้มีโอกาสได้มาซอยการซอยงานสมาคมผู้ประกอบอาชีพหมอลำจังหวัดอุดรครับฝากพี่น้องติดตามรับชมครับเวลา
เตี้ย
15 นาฬิกานะครับถึง 16 นาฬิกานะครับ ช่องอสมทครับผมสวัสดีครับ
บ่อ่อน
หมอลำเฒ่าปานใดก็ลำบ่ถือแค้นหมอแคนเบียร์เด้อจับเต้าฟาดเอาโลด
บ่ <laughs> บ่คือบ่ข่าวแน่ว่าสิแต่งงานนั่น
โอ้บ่หลาบ่ข่าวหรอกครับ
โอ้ยบ่ทันมีบ่ทันมีหาอยู่
แต่มือนี้มีสร้างภาพสบายแล้วเฮามีสร้างภาพ
เนาะ
เอาคันลูกท่านก็บ่ยากเด้อแต่ลูกบ่ทันได้ละส่วนมาก
ค่ะ
ปลุกกันทั่วสิลุกดิ
มีสร้างภาพ
เท่านี้ได้ไปฮอดยังสิว่าถ่ายรูปโอ้ยมาบ่เอาบักหำนั่นมาเนาะมาจั่งใดมันนอนบ่ทันลุก
มีผู้ถ่ายรูปให้สุดยอดแล้ว ถ่ายเป็นคน
เขาก็ทำหน้าที่ของเขา เขาเอาออกไป
นั่งอยู่ร้านกาแฟครับนั่งอยู่ร้านกาแฟข้างอสมท
วันนี้นะ เดี๋ยว ถ้าเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดดีดีเลยทุกคนย้อนนำกับมันย้อนแม่
ผมเบิ่งว่าพอยุ่นคือเขาทาแท้ว่ะ ฟังหมอลำอยู่ได้รับคำเยสุวรรณ
ย้อนนะ
บ่ ผู้ใดลง
เอ้าของไอ้ของบ่ครับของไอ้
พี่นคร
สันเศร้า
แม่อยู่คนละ
ของเจ้าของเครื่องเสียงเหรอเขาทายลงเพจเขาครับ
บ่ พวกแม่อยู่คนละเวทีนะบ่เห็นกันเด้อไปนำกัน
มันมีสองเวทีบ่
เอ้า บ่
สองเวทีนี่เบียร์ปี
ได้ ของพ่อใหญ่บุญมาพันดวงเด้บ่เห็นบ่
นี่ฮะ
ของพวกแม่อยู่บุญมาพันดวง
หมอลำ แต่งใส่
บ่แม่นของพ่อใหญ่
ครับ บ่ายสาม
เขาต้มกินบ่ใส่สุดดอกแต่ว่าหมอลำนั่น
91.5 ครับ อสมทอุดรธานีนะครับเด้อ